รู้จักการปรุงยาที่ประสมใช้ตามวิธีต่างๆนั้น หลายวิธีท่านได้กล่าวไว้ดังต่อไปนี้ 1. ยาตำราเป็นผงแล้ว ปั้นเป็นลูกกลอนกลืนกิน 2. ยาตำเป็นผงแล้ว บดให้ละเอียดละลายน้ำกิน 3. ยาสับเป็นท่อนเป็นชิ้น บรรจุลงในหม้อ เติมน้ำ ต้มรินแต่น้ำกิน 4. ยาดอง แช่ด้วยน้ำท่า หรือสุรา แล้วรินแต่น้ำกิน 5. ยากัดด้วยเหล้า แอลกอฮอล์ และหยดลงในน้ำ เติมน้ำกิน 6. ยาเผาให้เป็นถ่าน เอาด่างแช่น้ำไว้ แล้วรินแต่น้ำกิน 7. ยาเผาหรือคั่วไหม้ ตำเป็นผง บดให้ละเอียด ละลายน้ำกระสายต่างๆกิน 8. ยากลั่นเอาแต่น้ำเหงื่อ เช่น กลั่นสุรา เอาแต่น้ำเหงื่อกิน 9. ยาผสมแล้ว ห่อบรรจุลงในกลักแล้วเอาไว้ใช้ดม 10. ยาผสมแล้ว ตำเป็นผงกวนให้ละเอียด ใส่กล่องเป่าทางนาสิก และในคอ เช่น ยานัด 11. ยาหุงด้วยน้ำมัน เอาน้ำมันใส่กล้อง เป่าบาดแผล 12. ยาผสมแล้ว ติดไฟใช้ควัน ใส่กล้อง เป่าบาดแผลและฐานฝี 13. ยาผสมแล้ว มวนเป็นบุหรี่ สูบเอาควัน เช่นบุหรี่ 14. ยาผสมแล้ว ต้มเอาน้ำ อมและบ้วนปาก 15. ยาผสมแล้ว ต้มเอาน้ำอาบ 16. ยาผสมแล้ว ต้มเอาน้ำแช่ 17. ยาผสมแล้ว ต้มเอาน้ำชะ 18. ยาผสมแล้ว ต้มเอาไอรม 19. ยาผสมแล้ว ใช้เป็นยาสุม 20. ยาผสมแล้ว ทา 21. ยาผสมแล้ว ทำเป็นลูกประคบ 22. ยาผสมแล้ว ใช้เหน็บ 23. ยาผสมแล้ว ต้มเอาน้ำสวน 24. ยาผสมแล้ว ทำเป็นยาพอก 25. ยาผสมแล้ว ทำเป็นขี้ผึ้งปิดแผล เรียกว่ายากวน 26. ยาผสมแล้ว บดเป็นผงอัดเม็ด 27. ยาผสมแล้ว บดเป็นผงบรรจุแคปซูล ให้มีคำว่า ยาแผนโบราณ 28. ยาผสมแล้ว บดเป็นผง ปั้นเม็ด แล้วเคลือบน้ำตาล อนึ่ง ยาต้องมีชื่อ เพราะจะได้เป็นที่จดจำ ถ้าไม่มีชื่อไว้ ถึงคราวที่จะต้องการใช้ จะสับสน ต้องการอย่างหนึ่ง จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นในคัมภีร์ท่านจึงได้วางชื่อยาลงไว้เป็นชื่อต่างๆ ยาที่ทำแล้วต้องจดชื่อ และวิธีใช้แก้โรคอะไรให้ชัดเจน ชื่อยาย่อมมีต่างๆ เป็นต้นว่า ยาเขียวพรหมาสตร์ ยาหอมนวโกฐ ยาหอมอินทจักร เป็นต้น ชื่อไม้ ชื่ออวัยวะแห่งสัตว์ ชื่อแร่ ก็ว่าเป็นยา การนำมาผสมกันนั้น เพื่อจะได้ช่วยกัน ให้เป็นยามีฤทธิ์ พอแก่ที่จะบำบัดโรคได้ จึงจะต้องผสมกันตามส่วนมากและน้อย ถ้าจะใช้แต่สิ่งเดียว ฤทธิ์ยาไม่พอแก่โรค โรคก็ไม่หาย บางอย่างก็กลายเป็นอาหารไป เช่น มะขามป้อมอย่างเดียว กินเข้าไป ต้องเข้าใจว่าเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นจึงต้องผสมกันตามที่ได้อธิบายมาแล้ว ได้ชื่อว่า รู้จักชื่อยาสำหรับแก้โรค